วันนี้ที่ศาลากลางบ้านหมู่ 2 บ้านโป่งลึก ตำบลห้วยแม่เพรียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี หน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอ.สว.ประจำจังหวัดเพชรบุรี นำโดยนายเลิศชัย สกลสวภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ออกให้บริการประชาชน ด้านการรักษาพยาบาล แพทย์แผนปัจจุบัน การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค บริการทันตกรรม และบริการทางการแพทย์แผนไทย อันเป็นการสนองพระราชปณิธาน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สนองพระปณิธาน สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่มีพระราชประสงค์และพระประสงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร มีสุขภาพอนามัยที่ดี และสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึง สำหรับหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นหมู่บ้านในหุบเขา มีจำนวนครัวเรือน 265 ครัวเรือน ประชากร 1,395 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เก็บของป่า โดยอยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีประมาณ 100 กิโลเมตร การคมนาคมมีถนนดินตามธรรมชาติ ข้ามภูเขาหลายลูก ติดชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ใช้เวลาเดินทางเข้าหมู่บ้านประมาณ 4 ชั่วโมง ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่พบปัญหาทางด้านสาธารณสุข คือโรคระบบทางเดินหายใจ โรคมาลาเรีย และระบบกล้ามเนื้อ เมื่อเจ็บป่วยจะเดินทางไปรับการรักษาที่สุขศาลาพระราชทาน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งลึก ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้าน และไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยแม่เพรียง ซึ่งห่างจากหมู่บ้าน 50 กิโลเมตร โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยแม่เพรียง จัดเจ้าหน้าที่ไปให้บริการตรวจรักษาสุขภาพเดือนละ 1 ครั้ง ในโอกาสนี้ทางคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ป่วยจำนวน 3 ราย ที่ไม่สามารถเดินทางไปรับบริการทางการแพทย์ได้